อืม ว่าไงเนาะ ลงสีเงาไม่เป็นงั้นหรือ ลงสีเงาไม่เป็นเหรอ ฮะ ลงสีเงาไม่เป็น ยังไงทำไมเวลาจะเทสีมันดับหมดเลยครับทั้งที่ผมก็ขีดเส้นไว้นี่แหละทำไมมันหลงเงา สอนหน่อยสิจากทำคลิป โอเคนี่นะ เมื่อกี้บอกไหมอันนี้จะวาดแบบไม่ตั้งใจนะแบบจะวาดแบบกากๆเลยไม่ตั้งแบบไม่ไม่ไม่ตั้งใจ สมมตินะว่าเรากำลังจะลงเงาใช่ไหม แบบเนี้ยเอาไว้ก่อน แล้วก็หาสีที่ต้องการลงเงา สมมติเอาสีเขียวค่อยเอาอันนี้เลยจากนี้ สมมติเราทำอย่างนี้ใช่ไหม เนี่ยเนี่ย เออแล้วมันจะออกมาแบบนี้ใช่ไหม สาเหตุก็คือ เห็นตรงนี้ไหม เนี่ยแถวนั้นมันจะมีแถวหนึ่งที่แบบมันไอ้นี่ไง เห็นตรงนี้ไหม เนี่ย เห็นไหมที่มันแบบเนี้ยเนี่ยเห็นไหม ทุกคนเห็นไหมเนี่ยพอขีดลงไปแล้วมึงพอวาง มันก็จะไม่ออกกันละ และอีกประเด็นหนึ่งก็คือที่บอกว่าก็คือหนึ่ง อะไรว่าที่แบบขณะที่ขีดเส้นมาแท้ๆมันก็ยังเป็นแบบนั้นหมายถึงแบบเนี้ยเหรอ เออจะมาเด็ แบบเนี้ย ขีดเส้นวัตถุ แบบนี้ใช่ไหม อ๋อที่มันเป็นแบบนี้ ก่อนอื่น เดี๋ยวจะบอกให้ เนี่ย หนึ่งคือควรจะทำตั้งแต่ควรจะขีดแบบนี้ไว้ตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ได้ทำนะ ดังนั้นก็จะทำแบบก็ลงได้เลยแบบเนี้ย ควรจะทำก่อนเลยนะ ไม่ใช่มาวางแบบนี้แบบนี้แบบนึงนะไม่ใช่แบบมาอันนี้ก่อนแล้วก็ค่อยมาตรงนี้แล้วก็ วางแบบเนี้ย ไม่ใช่นะเนี่ยผมจะกดไว้ตรงนี้นะเนี่ยตรงเนี้ยกดแล้วนะ เนี่ย กดตรงไหนมันก็เป็นอะ เขาบอกไว้ก่อนคือควรจะขีดไว้ก่อนเลย โอเค แล้วก็บอกว่าสอนหน่อยทำไม่เป็น ถ้าอยากจะสอนแบบว่าวาดรูปสวยๆคนอื่นต้องใช้ อันนี้สามารถวาดแบบเป็นโครงสร้างเล็กอย่างอันนี้ก็จะไม่ตั้งใจเหมือนกันนะเพราะว่าขี้เกียจ อีกอย่างช่วงนี้ไม่ค่อยว่าง เนี่ยจะต้องวาดที่ก่อน เนี่ย แล้วก็เปิดตรงตรงไหนเสียงรถ อันนี้ก็จะไม่ตั้งใจนะเนี่ยต้องวาดกันเลย สมมุติว่าเราจะ อืม เราไอ้วงกลมนั้นมันอยู่ไหนวะ ตรงหน้าอ๋อตรงหน้าพัด แล้วมันนี่ก็ แล้วก็แบบนี้ นี่คือนี่จะเป็นตัวอะไรอย่างนี่แหละ อืม ตอนนี้เราต้องเอานี้ไปก่อนนะว่าที่นี่ชิ้นส่วนตัวมันก่อน จำได้ว่าตัวนี้เคยเห็นในในช่องใครสักคนนี่แหละ มันจะไม่มีแขน มือมันก็จะแบบเนี้ย มือมันจะลอยได้ อิลูมินาติ อ้าเสียงคนที่สร้างไอ้แพก ส้นตีนดิโอ้ เดี๋ยว เราจะมาเดี๋ยวไม่ตั้งใจก็ได้เพราะตอนนี้ก็ แล้วก็เพิ่มแล้วพอทีนี้จะว่ามันก็เปลี่ยนเลย แล้วก็เขียนตาม เขียนตามไปเลยเขียนตาม เนี่ยเขียน เขียนตามไปเลย เนี่ยเขียนตาม นี่เขียนตามให้แบบเรา เนี่ยไว้ จะได้ไม่ลืม สมมติแบบใครลืมแบบเนี้ยเฮ้ยเนี่ยสมมตินะเวลาเราวาดแบบนี้ใช่ไหมแล้วเราไปกดผิดเว้ยไปกดแล้วมันลบหมดเลยอะ คำเตือนอันนี้ก็เอาไว้ก่อนเลยนะให้แบบเอา เอานี่อ่ะฉันก็ไม่ชอบมาเขียนไว้ข้างหลังก่อนเลยนะใช้ดินสอแล้วก็เขียนตามแบบนี้ ใหญ่เกินไม่เป็นไร แล้วนี่ก็เอาสีลงไปเลย ไอ้นี่เส้นหรือไม่จะไอ้นี่ขอบหรือ ไม่นี่ก็ได้แต่อันนี้เอาไว้ตรงนี้ไว้ก่อนเซฟไว้ก่อน แล้วต่อมาก็เอาสีเทานี่แหละ อืม เออตรงนี้ก็แบบนี้อันนี้ก็ไม่ตั้งใจนะ ถ้ามันออกมาไม่สวยก็อย่าว่ากันนะเพราะตัวไม่ได้ตั้งใจ ไม่ตั้งใจอ่ะ ไม่ได้ตั้งใจทำอะไรกันนั้น สิ่งก็มันมาเยอะซะเหลือเกิน เออ รองเท้าจะสีแล้วก็ตามใจเลย แต่สำหรับผมรองเท้าก็ต้องเป็นสีน้ำตาล เออ ดีไม่จัง นี่คือวิธีการวาดง่ายๆที่ไม่ได้ตั้งใจว่า แค่นั้นแหละ โอเค นี่คือการทำแบบคร่าวๆเด้อก็บอกไปแล้วนะ ควร เอา ไม่สำหรับตอนนั้นที่ใช่ไหมที่แบบเอาไว้ตรงนี้ใช่ไหมแล้วทีนี้จะตัดเส้น แล้วมันก็ต้องไปเริ่มต้นใหม่หมดเลย เนี่ย มันจะต้องไปเริ่มต้นใหม่หมดเลย ถ้าเราทำถ้าเราทำแบบทำเส้นไม่ดีมันก็จะเป็น อะ เดี๋ยวก่อนทุกคนเห็นอะไรไหม มันเกิดอะไรขึ้น เหมือนกับมันมองเห็นอะไรสักอย่าง อะ เห็นไหมดูดีนะทุกคน ว้าว กระดูกเว้ยกระดูกไม่ใช่ผิดละพิมพ์มาผิดเรื่อง นี่นะขอบอกเลย มันก็จะเป็นแบบนั้นอะ โอเค